สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาเฮ็ดอันนี้ครับ ซั่วข้าวปุ้นครับผม นี่ครับเนื้อปลาทูเฮาครับ เป็นตากินบ่ครับพี่น้องนี่มาแซ่บนำกันเด้อครับเด้อสิพามาเฮ็ด ซั่วข้าวปุ้นครับมื้อนี้ ผักเฮาก็มีหลายอย่างหลายแนวครับผม มาเป็นสวนคือเก่านะครับ ถั่วฝักยาวผักหนอกเนาะครับเนาะใบบัวบก ยอดกฐินอ่อนๆครับผม แล้วก็มีผักกาด ขาวแล้วก็ผักกาดแก้วพร้อมนะครับเนาะ เอามาแกล้มมากับมากินกับนี่บักเขือเทศ แล้วก็มีบักพริก แดงๆเนาะใส่หลายๆเลยเผ็ดๆมื้อนี้ ขาดบ่ได้ครับนี่ น้ำปลาร้านัวๆครับผม เห็นข้าวปุ้นเฮาก็มีนี่ครับ ได้มาครับผม เครื่องโลเนาะครับเนาะพี่น้องมาแซ่บนำกันครับมื้อนี้ สูตร เฮ็ดเองเนาะครับเนาะตำน้ำปลาแดกสูตรเฮ็ดเอง คือเฮาตำบักหุ่งนี่แหละครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่พริกลงไปเลยครับส่ำนี้ก็พอเนาะครับเนาะเผ็ดหลาย เดี๋ยวมันสิเลย ความแซ่บครับผม ใส่กระเทียมลงไปครับผม โอ้แดง เป็นตาเผ็ดแท้เนาะใส่น้อยเดียวนึง บรรยากาศเสียงฝนตกเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ฝนตกครับผม บรรยากาศเย็นสบาย ฝนตกเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ใส่บักนาวครับผมพี่น้อง ใส่บักนาวหลายๆครับผม นี่ครับโอ้น้ำลายแตก มาแซ่บนำกันกับผมเด้อพี่น้อง สุขสุขคนครับ ตามด้วยบักเขือเทศครับผม เขือเคีย ใส่ละลายแซ่บ คือตำบักหุ่งแหละครับสูตร แซ่บๆเนาะ มักสูตรแนวนี้ครับผม แซ่บดีครับสูตรแบบนี้ ใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อยหนึ่ง โอ้มันนะ ฮะส่ำนี้ก่อน บ่เค็มจั่งใดค่อยว่ากันใหม่เนาะ เอานี่ของแท้ครับ น้ำปลาแดกเด้อครับ เยอะใส่ลงไปเลย โจงเลงโจงเลงเลยครับ แซ่บๆใส่หลายใส่มันนัวๆเนาะครับเนาะ ผงนัวเนาะแป้งนัวเราใส่ลงไปบ่มีสูตรตายตัวเด้อครับ เทเอาจั่งซี้เลยครับ ฮะพอส่ำนี้ ต่อไปก็บ่มีน้ำตาลปี๊บเนาะ เอาทรายขาวนี่แหละครับ ใส่ไปจักหน่อยโอ้หลายเติบ ฮะเปรี้ยวหวานแล้วกันเนาะครับเนาะ มาพี่น้องมายั่วๆแซ่บๆนำกันครับ มาพี่น้องมายั่วแล้วเด้อครับมึงหน้าตาโอ้ยมื้อน่ะน้ำซั่วข้าวปุ้นเฮาครับเฮ็ดเองครับผมเฮ็ดเองแซ่บเองคือเก่าครับผม แซ่บแท้แน่นอนครับผมพี่น้อง เอาครับพี่น้องถึง ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะครับแซ่บแล้วใส่ข้าวปุ้นลงไปเลยครับ ใส่ เป็นกิโลเลยเด้อครับ เครื่องโลเครื่องโลเว้าผิดครับพี่น้อง ใส่ไปเครื่องโล นี่ครับเอามาคนจังซี่เลยครับ โอ้ยมาเด้อพี่น้องแซ่บนำกันครับ เบิ่งอยู่ล่ะพุ่น ปลาแดกหอมๆเลยครับบักนาวเปรี้ยวๆส้มๆโอ้ เอาบัดนี้ ผมไปใส่นี่ครับ นี่ครับเนื้อปลาทูเด้อครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่มือครับ ใส่เนื้อปลาทูลงไปเนื้อปลาทูเน้นๆเลย ตามด้วยถั่วฝักยาวจักหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ ห้อยๆลงไป โอ้บรรยากาศเสียงฝนตกครับพี่น้องครับ แซ่บๆนำกันเด้อครับมื้อนี้ ครับนี่โอ้เป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้อง เบิ่งหน้าตาครับพุ่นน่ะ ซั่วข้าวปุ้นแซ่บๆนี่ครับ เบิ่งดิล่ะพี่น้องเบิ่ง ไปครับแล้ว สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับผมมื้อนี้มาพาพี่น้องมากิน ตำซั่วข้าวปุ้นเนาะครับเนาะ นี่ครับปลาทูตอนใหญ่ๆ แล้วก็ข้าวปุ้นเครื่องกิโลเนาะครับ จัดนัวๆครับผมมื้อนี้ มาพี่น้อง มากินนำกันกับผมเด้อครับมื้อนี้ ผักกับเขาก็มีผักกาดขาวนะครับเนาะ ผักกาดขาวแล้วก็ แตงกวาน้อยแล้วก็ผักกาดแก้วผักสลัดครับผม แล้วหอมเปรย์ ผักชีใบเลื่อยครับผม แล้วก็ถั่วฝักยาว ครับถั่วฝักยาวแล้วก็มีมะเขือ หน่อยนึงครับผมแล้วก็มี ยอดกฐินครับ ยอดผักกฐินเนาะครับเนาะเอามากินแกล้มครับ ซั่วข้าวปุ้นเฮาครับซั่วข้าวปุ้นเฮ็ดเองนะครับบ่มีสูตรตายตัว เฮ็ดเองแซ่บเองครับมากินนำกันครับผมครับผมมื้อนี้ มาพี่น้องบ่เว้าหลายครับผม มากินเลยก่อนสิไปกินก็อย่าลืม ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แน่เด้อครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้อง โทษที่ครับเพิ่มเข้ามาอีกก็คือผักหนอกเนาะครับเนาะผักหนอกหรือว่าผักใบบัวบกครับผม เอามาแกมกิน นำกันแซ่บๆครับผม มาพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อนครับ เฮ็ดเองเด้อครับเด้อแซ่บเองเลย แซ่บ แท้แน่นอนเลยพี่น้อง ข้าวปุ้น เส้นนัวๆ บรรยากาศฝนตกเนาะครับเนาะมื้อนี้ เสียงนกเสียงกาฮ้อง เป็นธรรมชาติดี กินบ่สุภาพจั่งใดก็ขอโทษขออภัย พี่น้องเฮาแหน่เด้อครับ ฝากเข้ามารับชมติชมได้ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะที่ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ แตงกวา แซ่บๆ กรอบๆ มากครับพี่น้องครับ แซ่บมากครับ ลองเบิ่งผักหนอก นี่ครับผักหนอก โอ้เผ็ด ขนาดเลย ขนาดว่าใส่พริกหน่อยๆเลยเด้ ยังเผ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งยอดกฐินเฮา ตอนปลาทูกับตอนใหญ่ๆครับ ลองเบิ่งผักกาดแก้ว ผักกาดหอม มา ท่านใดเข้ามารับชมก็มาเบิ่งมาแซ่บนำกันเด้อครับเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับ ผักกาด แซ่บขนาดครับ ผักหอมเปรย์นะครับเนาะ ว่าผักซี่ใบเลื่อยครับ แกมเข้ากัน มักแต่ตอนปลาทูนี่แหละครับ ปลาทูตอนนี้เนาะพี่น้อง หอมแซ่บเข้ากัน มาครับพี่น้อง เขามารับชมกับมาแซ่บ นำกันกับผมเด้อครับ ตำซั่วข้าวปุ้นใส่ปลาทูทอดเนาะครับเนาะ แซ่บแท้แน่นอนเลยครับ สุดยอดแล้วครับผม ครับผมพี่น้อง ฝากแหน่เด้อครับผม ฝากเป็นกำลังใจ ให้ช่อง หน่อยๆแหน่เด้อครับ เพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะครับเนาะ ฝากแฟนครับ ทุกหม่องทุกบอนครับผม ต่างประเทศหรือว่าในประเทศเนาะครับเนาะ เข้ามารับชมก็ฝากเป็นกำลังใจครับผม มามื้อนี้มาแซ่บๆนำกันครับผม ซั่วข้าวปุ้นครับ ใส่ปลาทูตัวใหญ่ๆเนาะครับเนาะ ปลาทูตัวใหญ่ๆเนื้อแน่นๆนี่ครับ แซ่บนำกันครับมื้อนี้ สูตรนั้น ตำซั่วข้าวปุ้นก็อยู่ ท้ายคลิปเด้อครับเด้อ ฝากให้เบิ่งอยู่ท้ายคลิปครับมีวิธีเฮ็ดอยู่ครับ เฮ็ดแบบบ้านๆเฮ็ดแบบ แซ่บของเจ้าของนี่แหละเนาะครับเนาะ ผู้ใดอยากเฮ็ดกินตามก็เฮ็ดกินตามกันครับแซ่บแซ่บแท้แน่นอนครับผม บักพริกก็ใส่บ่หลายครับผม ใส่หลายๆก็ มันสิเลยแซ่บเนาะครับเนาะมันสิบ่แซ่บครับใส่พอประมาณ มื้อนี้ยอมรับว่าผักมาหลายแฮงเด้อครับพี่น้อง ต้องใส่กินบ่เบิด ผักหลายโพดครับ แซ่บ มาแซ่บนำกันเด้อครับ ผักหนอก ใบบัวบก เป็นยาเนาะเพิ่นว่า กินผักผู้ใดกินผักได้หลายๆนี่ก็ดีคือกันเด้อครับ ซั่วข้าวปุ้นแซ่บๆนำกันครับผมพี่น้อง ซั่วข้าวปุ้นอยู่กะฝนตกห่ำนะครับมื้อนี้ มาแซ่บๆคือเก่าครับผม ผักหอมเปรย์หอมหอม ยำเข้าหินเข้ากัน โอ้ ผักเหลือหลายแห้งครับ กินผักบ่ค่อยเก่งกะขอโทษขออภัยพี่น้องนำเนาะครับเนาะ ครับผมสำหรับมื้อนี้ซั่วข้าวปุ้นแซ่บๆของเฮาก็เบิดไปแล้วเนาะครับเนาะ ก็ฝาก FC ทุกหม่องทุกบ่อนเด้อครับเด้อเข้ามารับชม หรือว่าเห็น เข้ามาชมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ ซั่วข้าวปุ้นแซ่บๆครับผมมื้อนี้ผักเต็มถาดเลยครับกินผักบ่เบิดครับผมมื้อนี้ <laughs> ผักหลายโพด ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้นำแหน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ